สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ GunGamer นะวันนี้เราก็จะ มารีวิว Masked Rider เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติของ Masked Rider Eternal นะฮะ แต่ผมต้องขออภัยด้วยเนื่องจากผมเอาแผ่นไปไว้ไหนก็ไม่รู้นะ ก็เลยเหลือแต่หน้าปกมัน นี่ครับ นี่ก็ หน้าปกมันฮะก็จะเป็นรูป Masked Rider Eternal กับ Masked Rider Double นะฮะ นี่ครับ คนที่แปลงร่างเป็น Masked Rider Eternal นะครับ ชื่ออะไรนะ อะไร จำไม่ได้อีกแล้ว แล้วกันเดี๋ยวถ้าผมคิดออกผมจะบอกแล้วกัน แล้วข้างหลังก็จะมี รูปฉากนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็มี เรื่องย่อนะฮะ ที่เป็นแนวตะแคงนะ โอเคครับ ผมก็ ไม่มีอะไรให้ดูมากนะฮะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็ซีรีส์ ไอ้ Masked Rider Eternal นี้ออกมาหลังจาก Masked Rider Double ศึกล่าไกอา Memory A to Z นะฮะ นี่คือออกมาทีหลังนะฮะ นี่ คือออกมาทีหลังเลยนะ ผมก็ว่าเนื้อเรื่องมันก็เข้มข้นดีนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้ Masked Rider Eternal นี้ก็ เป็นพวกชั่วนะฮะ แต่มาดูเรื่องนี้ภาคนี้ก็เลยรู้ว่าเขาก็เป็นคนดีเหมือนกัน เขาก็ไม่ใช่คนชั่วอย่างที่คิดนะ คนชั่วก็มีด้านดีมั่ง โอเคครับ ถ้าผม มีอะไรอีกผมก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นี่คือคลิปที่สั้นที่สุดนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ